สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับน้องท่านจ้าบัดนี้บัดนี้บรรยากาศยามแลงเด้อจ้าพี่น้องจ้าสิพามาถ่ายคลิปจ้ะ พามาเบิ่งต้นผักของแม่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าบรรยากาศ อันนี้เนาะจ้ะเนาะอันแรกนี่ก็สิเป็น ใบขิงจ้ะพี่น้องจ้า ใบกินกับซุปหน่อไม้นี่จ้ะยอดอ่อนๆมัน กินกับซุปหน่อไม้แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องจ้า ถ้าเอาใบขิงไปกินกับซุปหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ มันสิเข้ากันแห้งเลยจ้ะพี่น้อง นี่ก็สิปลูกใส่กระถางแบบนี้ ท่านได้รดน้ำอยู่จ้ะมื้อนี้พี่น้อง <laughs> มื้อนี้ท่านได้รดน้ำอยู่เนาะจ้ะเนาะ หกหกได้จ้ะสวนก็สิหกหกในจักหน่อย เพราะว่ามันบ่ได้มีปลูกอิหยังคักแล้วเนาะจ้ะเนาะ นั่นก็สิเป็นกอข่าเพิ่นน่ะจ้ะ กับอัน ผักอีตู <laughs> น้องไทยก็คิดชื่อบ่ออก บัดพอมาทางเทิงนี่ เห็นบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ ยอดผักตำนิลจ้ะหรือว่าผักตำลึง มันโกงลงมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ มีแต่ยอดมันเด้น่ะจ้ะพี่น้องแต่มันสะท้อนแสง นี่จ้ะอันนี้ก็ดอกสนู ดอกสนูเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวน้องท่านสิพายางเบิ่งเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะ มาตรงนี้ เป็นบักเขือคืนจ้ะพี่น้องบักเขือคืนใส่ส้มปลาน้อยใส่อั่น ส้มผัก มันเหลืองเบิดแล้วจ้ะ บ่ค่อยสู้เก็บกินปานใด บ่ค่อยได้กิน อันนี้ตายเบิดแล้ว แห้งเบิดตายเบิดแล้วกะเพรา บ่แม่นกะเพราดอก มันหยังบุบ่จื่อเนาะจ้ะ <laughs> อันนี้ดอกไม้นะคะ อันนี้เป็นดอกพุด จ้ะ ดอกพุดเนาะจ้ะเนาะ อยู่อั่นใกล้กับต้นสนูเลยจ้ะ นั่นก็เป็นข่าจ้ะพี่น้องจ้า อยู่ติดกับเล้าข้าวเนาะจ้ะเนาะเล้าข้าวน้องทันสิอยู่ทางหน้าบ้าน แบบนั้น อันนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือเนาะจ้ะเนาะปลูกเองปลูกไว้กินจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้แบบพอได้อยากได้กิน มันจะหน่วยบะเขือ อ่อนๆจ้ะพี่น้องกินกับลาบ เป็นบะเขืออัน อันนี้เฮาธรรมดานี่จ้ะนี่ อันนี้เป็นใบเสือ ใบหูเสือกินกับซุปหน่อไม้ เป็นยาเย็นใบหูเสือนี่งามงามจ้ะ บ่หาแต่รดน้ำอยู่ได้สำบายเลย อันนี้เป็นหว่าน หว่านไว้ถ้าต้มกินยามเจ็บท้องประจำเดือนยามอิหยังนี่ล่ะจ้ะ ยามเราบ่ค่อยมีแรง ก่อข่าก่อหยังอันนี้ก็ใบขิงจ้ะต้นใบขิงต้นใหญ่เพิ่น สิอยู่อั่นชื่อต้นบักเขียบเนาะจ้ะเนาะ สิมีต้นบักเขียบมีโรงสี อันนั้นก็โรงสีจ้ะที่เคยถ่ายไปแล้ว อันนี้มันโอ่ง อันนี้ก็ต้นบักเขือคือเก่าเนาะจ้ะเนาะปลูกต้นสองต้นพอได้กินจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักตำนิลก็ขึ้นเต็มเบิ่งจ้ะ ผักตำนิลก็ขึ้นเต็ม เต็มนั่นศาลาโอศาลาว่าซั่น อัน ชิงช้าไว้ท่านั่ง ในข้างเฮียนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อยากหกแน่เพราะว่าอันเป็นหม่องเมียนของเพิ่นเพิ่นเมียนไว้ข้างทางนี้จ้ะ วันนี้ก็สิพาไปเบิ่งไก่ ไก่เลี้ยงไว้จ้ะพี่น้องจ้ะ ไก่บ้านเลี้ยงไว้ สิพาย่างไปเบิ่งไก่ น้องท่านเกี่ยไก่เมื่อกี้นะจ้ะ เกี่ยไก่เมื่อกี้ นั่นจ้ะ ขวดเหล้าเขาเจ้ามาขาหมูเด้อจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าขาหมูขาหยังมือนั่น
เอามันไปปล่อยลงท่านดูนะ
นั่นก็นางลิตเติ้ล สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
อันนี้ลิตเติ้ลนะคะ กับไก่หน่อยเพิ่นเพิ่นซื้อมา โหลดมาขายแต่เพิ่นเลยซื้อ อันนี้เป็นไก่พ่อเพิ่นนั่น เลี้ยงไว้พ่ออันสี่โมงมาเขาก็มาเกี่ยไก่จังซี่จ้ะนี่ เกี่ยอยู่ข้างเฮียนเลย นี่ก็ลงสีเพิ่น หม่องกองไฟยังบ่ทันได้แล้ว เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งข้างทางนั้นเนาะจ้ะเนาะบัดนี้เนาะ มาดูทางนี้นะคะ ทางนี้ก็จะมีต้นบักฮุง นะคะ อันนี้ต้นบักฮุงเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็กอข่า โอ้แหนงอ่อนๆก็มีจ้ะนะ กอข่า ลงไปทางหันก็สิเป็น ป่าไผ่ป่าหยังอยู่ข้างนะ อันนั้นเผื่อจ้ะ ต้นบักม่วง อันนั้นต้นบักม่วงกับต้นวาสนาเฮียนป่าเนาะจ้ะเนาะ ดอกวาสนา ต้นกอกต้นกล้วย ก็จะประมาณนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ สวนผักบ่ได้ปลูกอิหยังหลายแล้วจ้ะเพราะว่า แม่เพิ่นก็บ่มีเวลา ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง คลิปนี้สั้นๆเนาะจ้ะเนาะพาเบิ่งบรรยากาศแบบ ลาวๆแบบบ้านๆเฮาเนาะจ้ะเนาะนี่ ให้เห็นเห็นเลยหม้องอันนั่นก็เถียงนาหม้องเพิ่นนั่งกินข้าวกินน้ำจ้ะพุ่น หน้าเรือน ส่วนทางนี้ก็เป็นข้างเรือนของท่านเนาะจ้ะเนาะ นี่ ไก่ กำลังกินข้าว เกลี่ยข้าวไก่แล้วเรียบร้อย เหลือถ้าแต่ท่านนึ่งข้าวอุ่นข้าวเนาะจ้ะบัดนี้ อันนั้นก็เป็น ข้าวของเนาะจ้ะเนาะของพ่ออันถังปุ๋ยหมักจ้ะนี่ เพิ่นเฮ็ดปุ๋ยหมักไว้น้องท่านสิบ่เปิดเด้อจ้ะมันเหม็น มันเป็นปุ๋ยหมักอันของ ผักสมุนไพรนี่แหละจ้ะ ผักสมุนไพรว่าซั่น ผักเศษผักเศษอาหารจ้ะเขาเอามาเฮ็ดปุ๋ยหมักไว้ถ้าไป รดน้ำ อันนี้ผักอีตู่นะคะนี่งามๆเลย ต้นน้อยๆแต่ว่าแฮ่งงามเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ บรรยากาศประมาณนี้นะคะ เบอร์เถียงนาเสย จ้ะสำหรับคลิปนี้ท่านก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแน่นอนจ้ะเนาะพี่น้องจ้าขอบคุณจ้า